สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ vivo นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ vivo Y สามเก้า ห้า จี นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ vivo นะครับอ้าวเรามาดูบนกล่องกันหน่อยเขาแจ้งสเปคอะไรไว้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยสีที่มีวางจำหน่ายมีทั้งหมด สอง สีนะ ก็จะมีสี blue แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนสเปคที่เขาแจ้งไว้ข้างกล่องอ่ะมาดูกันหน่อยทุกคนอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ได้ความจุมามากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ผมเห็นครั้งแรกตกใจเลยให้แบตมาเยอะมากนะครับ ใครที่มองหามือถือที่แบตอึดใช้งานได้จบวันแน่นอนเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง สี่สิบสี่ วัตต์อีกต่างหากนะครับ ในส่วนของชิปเซตนะครับ ตัวนี้จะเป็น Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ ซึ่งชิปเซตเนี่ยขนาดเพียงแค่ สี่ นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ แล้วก็ชูมาในเรื่องของกระจกหน้าจอนะครับที่แข็งแกร่งกว่าเดิมถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ชูมาในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ก็คือการลบคนลบวัตถุนั่นเอง ซึ่งเครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้จะเป็นเครื่องที่วางขายจริงนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันนะครับ มาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาอุปกรณ์ที่เขาให้ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง พอเราเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัว vivo Y สามเก้า ห้า จี นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งภายในกล่องนะครับ เราก็จะเจอกับตัวเคสนะครับ เป็นงาน ที พี ยู แบบนิ่มนะครับ เป็นสีใสนะ มีมาให้ หนึ่ง ชิ้นครับ และก็จะมีคู่มือการใช้งานและบัตรรับประกันสินค้าครับมีอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับมาให้ หนึ่ง อันนะ ซึ่งขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะครับ ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ การจ่ายไฟนะครับ รุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์เลยครับ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยได้มาตรฐานมอกด้วยนะ ต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ vivo Y สามเก้า ห้า จี นะครับทุกคน ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Ocean Blue นะครับ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะ มันจะมีประกายระยิบระยับเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับ ราวกับแสงแดดที่สะท้อนบนคลื่นน้ำอ่าทางแบรนด์เขาบอกว่าแบบนี้เนาะ ต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้หรูหรามากๆเลยนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะดีไซน์เหมือนกับพวก flagship เลยนะ ก็คือจะมีฐานวงกลมขนาดใหญ่นะครับโผล่ขึ้นมาจากฝาหลัง ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องไม่ใช่งานสองตัวนะครับ ก็จะมีกล้องหลักเนาะที่ได้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเลนส์ bokeh อีก สอง ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของแฟลชเนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบแฟลชวงแหวนนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีความมันเงา มันวาวสะท้อนแสงได้นะ ก็จะคล้ายๆกับงานกระจกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานผิวมันนะครับ มีความมันวาวสะท้อนแสงได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนอ่าฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องนะครับมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะรอบนี้ให้มาด้วยเฉยเลยส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะซึ่งรุ่นนี้นะครับถาดใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แค่สองซิมนาโนเท่านั้นเองนะไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับก็แสดงว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คือช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นั่นเองนะครับอันนี้เขาตัดออกไปนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ dot display นะครับส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้บางสักเท่าไหร่นะเห็นไหมอาจจะหนาสักเล็กน้อยนะครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยหก กรัมนะส่วนเรื่องของความบางนะครับอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรนะคือตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีไซน์แบบบางเฉียบอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่มาเยอะนั่นเองนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเครื่องนั่นเองนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรฐานความทนทานต่อแรงกระแทกระดับ ห้า ดาวเลยนะมาตรฐานจากสถาบัน เอส จี เอส นั่นเองนะครับและตัวเครื่องเนี่ยยังทนทานต่อการตกมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานเลยนะครับกระจกหน้าจอนะครับทางแบรนด์แจ้งว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับจะเป็นงานอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงทนแข็งแรงมากนะครับแล้วก็โครงสร้างของเขาเนี่ยรองรับแรงกระแทกสำหรับตัวเมนบอร์ดได้ด้วยในส่วนของแบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกไปแหละว่าความจุเนี่ยได้มามากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับทางแบรนด์รับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ให้ยาวนานถึง ห้า ปีอีกด้วยนะการรองรับชาร์จเร็วนะครับรุ่นนี้รองรับการชาร์จอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับอะแดปเตอร์เนี่ยให้มาพร้อมใช้งานเลยครับมาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะส่วนกล้องหลังนะครับกล้องหลักของเขาความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะมาพร้อมค่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับกล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง bokeh นะความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับเดี๋ยวพามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับทุกคนนะฝั่งซ้ายมือสุดเลยนะครับจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนก็จะมีที่ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ และ สองเอ็กซ์ นะครับโหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดภาพคนนะครับหรือว่าการถ่ายตัวบุคคลนั่นเองนะตัวนี้นะครับเขาก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้คุณใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยมาใหม่เพียบเลยนะแต่ละแบบนี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยและนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังสามารถปรับพวกค่าความเนียนของผิวนะฮะโทนสีผิวปรับความขาวปรับใบหน้านะฮะลักษณะของพวกจมูกเรียว ปรับปากอะไรแบบนี้คือมันปรับได้ครบหมดเลยนะ และยังสามารถปรับค่า bokeh ได้ด้วยนะครับ จะเอาเป็นแบบธรรมชาติวงกลมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้แบบฟองสบู่ก็ได้เช่นเดียวกัน โหมดต่อมาจะเป็นโหมดภาพถ่ายนะครับ โหมดนี้ก็จะเหมาะกับการถ่ายพวกอาหารถ่ายวิวอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายได้ที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ นะ ในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ โหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ทุกคนก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ด้วยนะครับ อ่า อาจได้สูงสุดเท่าไหร่มาดูกันหน่อยนะครับ อาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ หกสิบ frame rate เนี่ยสังเกตได้ว่าจะเปิดกันสั่นไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เนี่ยตัวนี้จะมีกันสั่นมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งกันสั่นเนี่ยจะเป็นแบบ อี ไอ เอส นะครับทุกคนก็คือกันสั่นด้วยซอฟต์แวร์นะ อันนี้ข้อมูลผมอ้างอิงจากเว็บของ vivo นะครับ แต่ใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวผมขอไป test อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน รอรับชมได้ในคลิปรีวิวเต็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์นะ ก็สามารถปรับได้นะครับ ตัวปรับหน้าเนียนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยทุกคนมันจะลดความละเอียดนะ ถ้าเราปรับหน้าเนียนนะครับ เหลือที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับ อาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยปรับความเนียนของผิวได้นะครับ ความละเอียดเนี่ยมันก็จะลดลงมาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะ ส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ พาโนรามา เอกสาร slow motion โหมด timelapse โหมด pro มุมมองคู่นะครับ แล้วก็จะเป็น live photo นะครับ อ้าว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ ผมถ่ายจากกล้องหน้านะ ค่า beauty นะครับ หรือว่าการปรับค่าความเนียนของผิวเนี่ย ผมปรับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ริ้วรอยหายไปเยอะเลยนะ นี่เลยนะฮะ พวกริ้วรอยต่างๆ รอยหลุมสิวเนี่ย หายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้อีกมุมมองหนึ่งนะครับ การตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ย ผมว่าเขาตัดได้เนียนดีเลยนะ ทุกคนดูสิ เห็นไหม บริเวณขอบใบหน้าขอบเส้นผมอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมอาจจะมีแค่ฟุ้งๆนิดหน่อยนะ บริเวณปลายเส้นผมเท่านั้นเองนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยผมว่าเขาตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนตามากๆนะ อันนี้อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าถ่ายออกมาแล้วหน้าเนียนผิวขาวขึ้นนะ เออดูหล่อขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมว่าใครชอบในเรื่องของการเซลฟี่เนี่ยน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ถ่ายออกมาแล้วดูดีมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลังนะ ถ่ายที่ระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับ ผมว่าระยะ สอง เอ็กซ์ เนี่ยความคมชัดคือดีเลย ผมว่าเซ็นเซอร์เนี่ยถือว่าได้มาดีเลยนะ ปกติแล้ว สอง เอ็กซ์ เนี่ยเวลาที่เราซูมมันจะแตกนะ แต่ว่าตัวเนี้ยยังคงชัดเจนดีอยู่นะครับ อันเนี้ยดอกของต้นพริกนะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าดอกเล็กมากนะ แต่สามารถถ่ายได้ด้วยความคมชัดเลยทุกคน อันเนี้ยถ่ายแมลงทุกคนดูสิ ถ่ายระยะ สอง เอ็กซ์ นะแต่ยังสามารถซูมเพื่อดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับ ดูดิ เหมือนกับเราใช้โหมดมาโครเลยนะ เออ คือมันถ่ายได้ชัดมากนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายแก้วกาแฟเนาะ นี่นะฮะ detail ของภาพเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกละอองน้ำหยดน้ำที่เกาะตามแก้วกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ การเบลอฉากหลังอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูเป็นธรรมชาตินะ ไม่ดูลอยจนเกินไปนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของชิปเซตกันบ้างนะครับ ชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับทุกคน ชิปเซตตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno หกหนึ่งสาม นะครับทุกคน รุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะเขามาพร้อมกับพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่ถึง สามหมื่น ตารางมิลลิเมตรเลยนะครับอ้าวมาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน คะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ ก็คะแนนการ์ดจอได้ประมาณนี้เลย สี่เก้าเจ็ดเก้าห้า นะครับในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะขอเป็นคลิปรีวิวเต็มนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ได้รับชมกันเนาะ ก็อาจจะบอกกับการปรับกราฟิกแบบกลางหรือแบบต่ำเนี่ยจะเหมาะนะ ถ้าใครปรับแบบต่ำเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะครับ ผมได้ลองเล่นเกมผ่านตัว Snapdragon สี่ Gen สอง มาหลายๆรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ ที่เล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นมากเลยครับ ในส่วนของแรมนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับแรมแปดกิกนะครับ สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกแปดกิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สิบหกกิกเลยนะครับ แรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะ ในส่วนของรอมนะครับ รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะ ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับ แต่ว่าทีเด็ดคือรอมของรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะ ต้องบอกว่าให้มาดีเลยนะครับ บางรุ่นบางแบรนด์ที่อยู่ในเรทราคาเดียวกันเนี่ย ยังได้เป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เองนะ หรือรุ่นไหนดีๆเนี่ยอาจจะได้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง หรือว่า สองจุดสอง นะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยได้มาถึง สามจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ผลการ test การอ่านเขียนของรอมกันหน่อยนะครับ ทุกคนว่าได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เมกต่อวินาทีเลยนะ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เมกต่อวินาทีนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆในเรทราคาค่าตัวใน segment เดียวกันเลยอ้าวทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยทุกคนภายในหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากทุกคน หกจุดหกแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอตรงนี้ผมแอบเสียดายเหมือนกันนะ คือความละเอียดได้เป็นเพียงแค่ เอช ดี Plus เท่านั้นเองนะครับ Resolution ของหน้าจอนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ สีสันของหน้าจอผมว่าสว่างสดใสใช้ได้เลยทุกคน มันจะไม่เหมือนกับพวกจอ แอล ซี ดี ที่ราคาถูกๆนะเออ ตัวนี้ถือว่าเกรดมันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของการดู Netflix เนี่ย เท่าที่ผม test มานะ คือดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง หรือว่า Full เอช ดี เลยนะครับ ความสว่างของหน้าจออ่ามาดูกันหน่อยทุกคน รุ่นนี้นะครับ peak สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับ นี่เลย หนึ่งพัน nit เนี่ยค่อนข้างสว่างมาก คุณสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ Refresh Rate ของหน้าจอนะครับทุกคนรุ่นนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือจะเลือกเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ หรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัจฉริยะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ้าวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะว่า feeling การไถเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ไหลลื่นดีมากเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับก็จะรองรับได้ สอง ความถี่นะ ก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้จะอยู่ที่ ไอ พี หกสี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน สอง ตัวนะ ด้านล่างตรงนี้เลย หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนลำโพงตัวที่สองจะอยู่บริเวณหน้าจอนะ ตรงนี้เลยนะครับ และรุ่นนี้ยังสามารถที่จะเพิ่มระดับความดังนะครับ ให้ไปสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ที่ผม test เนี่ยผมจะไม่ได้เปิดสุดนะกลัวลำโพงมันแบบว่าเสียงไม่ไพเราะเท่าไหร่นะครับ กลัวลำโพงจะแตกนั่นแหละพูดง่ายๆ ผมจะเปิดสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยแล้วกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ พรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo Y สามเก้า ห้า จี นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้คุณได้แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ได้ลำโพงไปใช้งาน สอง ตัว ซี พี ยู ได้เป็นตัวแรงอย่างตัว Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับราคาที่เขาเปิดตัวมากับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า ทุกคนสามารถมาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วสนใจสินค้าทุกคนก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ส่วนงานวิดีโอการถ่ายภาพอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมขอยกยอดไปในคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันกับการเล่นเกมนะสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ